โอเคก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้มาอยู่ในช่อง Lisa Slot X2 นะทุกคน ตอนนี้ Lisa มาอยู่ในเกม Lucky NEKO นะคะ หรือว่าน้องแมวของเรานั่นเองนะคะ วันนี้พกงบมา 5,000 นะทุกคนนะ มาเล่นอยู่ที่ Mega Game 65 นะทุกคนนะ อ่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ แม่ไปเริ่มกันเลยดีกว่านะ อ่ะ มาถึงก็ขอ bet 10ละกันนะทุกคนหมุนไป 50 หมุนนะทุกคนนะ ลิจะลองนะ ลองเชิงก่อนละกันนะสำหรับทุนวันนี้นะคะ พกมาเยอะก็ต้อง หลอกล่อหน่อยด้วยการ bet น้อยก่อนนะทุกคนนะ แล้วค่อยเพิ่มละกันนะทุกคนนะ ก็ลองดูว่าเกมมันจะไปในทิศทางไหนนะทุกคนนะ แล้วค่อยแบบ เปลี่ยน bet ละกันนะทุกคน อ่ะ วันนี้นะคะลิก็มาเล่นตามตารางกลุ่ม Golden Time นะคะเพื่อนๆนะ เพื่อนๆคนไหนนะที่ต้องการอยากจะเข้ากลุ่มนะก็สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านใต้คลิปนะคะทุกคน อ่ะ อยู่ในกลุ่มมันดียังไงทุกคนนะ ก็กลุ่ม Golden Time เนี่ย ก็จะบอกตารางเวลาการเล่นเกมนะทุกคนนะ จะบอกช่วงเวลาการเล่นเกมว่าควรเล่นช่วงเวลาไหนดีนะคะเพื่อนๆนะ ก็ลิก็เล่นตามตารางกลุ่มทุกวันนะทุกคนนะ ตารางกลุ่ม Golden Time เอียงน้อยนะคะ ทุกคนก็เป็นการช่วยตัดสินใจในแต่ละวันนะ แบบนึกไม่ออกว่าจะเล่นเกมไหนดีก็นึกไม่ออกก็ เข้าไปดูในกลุ่มนะทุกคนนะ แค่นั้นเองนะทุกคน กลุ่มก็ใช้ เขาเรียกว่าอะไรอะเอาไว้พูดคุยนะทุกคนแลกเปลี่ยนว่าเอ้ยช่วงเวลานี้นะเกมนี้แตกดีเขาก็เพื่อนๆบางคนเขาก็จะแคปส่งมาพูดคุยกันอะไรเงี้ยก็ จะบอกอัปเดตตลอดเวลาเลยเพื่อนๆอะนะ ก็มาดูกันว่า <laughs> ตอนนี้นะ bet 10นะทุกคนนะ ก็ตามทุนอ่ะ ไม่เป็นไรนะทุกคนนะถือว่า ลองเชิงนะทุกคน bet 10ก็ ไม่มากจนเกินไปนะ อ่ะให้นางดูดไปแล้วเรียบร้อยนะ เดี๋ยวลิจะลองเปลี่ยนมาเป็น bet 40แล้วกันทุกคนนะ bet ลูกหลักนะคะ ทุกคนก็หมุนไป50หมุนละกันนะ และตอนนี้ไม่ได้ลองเชิงเลยนะเพื่อนๆนะ เปลี่ยนมาเป็น bet 40อ่ะ auto 50หมุนไม่ได้ลองเชิงนะ อันนี้คือเป็น bet ลูกหลักไงทุกคนนะ ก็สวัสดีเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามารับชมเป็นครั้งแรกด้วยนะคะ ทุกคนนะ ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามช่องสำรองของลีด้วยแล้วกันนะทุกคนนะ ปักไว้ที่หน้าโปรไฟล์นะเพื่อนๆ ก็กดติดตามไว้เผื่อช่องนี้ไม่อยู่ก็ยังมีช่องสำรองไว้นะคะเพื่อนๆ ก่อนหน้านี้ช่องหลักของลีก็ ไม่ได้ทำช่องสำรองไว้ก็ปิวก็คือหายไปหมดเลยนะคะเพื่อนๆ กดติดตามไว้นะคะ อ่ะ วันนี้ อ่ะเหมือนมาสวยนะทุกคนนะ แล้วไปแบบเหมือนแตกนอกไงประเด็น สวยงามมาก โอ้โหบักเค บักเค โอ้ my god โอ้ย ทำไมไม่มีคูณอ่ะเสียดายอ่ะทุกคน เสียดายจริงจังนะ เฮ้ยเดจาวูปะเนี่ย ซูชิคือออกบ่อยมากอะทุกคน ว้าว very good เฮ้ย ค้างเหรอ <laughs> ค้างเหรอ จะบ้า จะบ้าเลย คือตั้งแต่รู้สึกว่า นะ เน็ตทุกคนเน็ต บ้านลิไม่ดีว่ะทุกคน โอ้โหเล่นเอาแทบเนี่ยทุกคนเนี่ยลิจะไม่มองแล้วเพราะว่ามันเวียนหัว โอ้โหเน็ตฝืดเคืองมากแม่ เน็ตฝืดเคืองไม่ไหว อ่ะ ค้างละหนึ่งทุกคนยังไงก่อนเน็ต ของอีชั้นวันนี้นะ ฟึบค่ะ สวยงามอะยังไงก่อน โอ้โหเบ็ดลูกรักของเราทุกคนเบ็ดลูกรักของลิคนเดียวพอนะ <laughs> เพราะว่าเบ็ดลูกรักของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะทุกคนนะ คือไม่เข้าฟรีเกมเลยอ่ะแม่ ไม่เข้าเลยอ่ะ ทำยังไงดี ไม่เข้าจริงจังทุกคนไม่เข้าของจริง เอาเป็นเบ็ด60แล้วกันนะทุกคนมาดูกันว่าเบ็ด60จะรอดไหม จะรอดหรือเปล่า หน่วงดีนักไม่มองเลยทุกคน จะอ้วกเอา เสี่ยงไหม มันก็คงต้องเสี่ยงสิ ฟรีเกมยังไม่เข้าเลยทุกคน เฮ้ย เอมา สวยงาม กินข้าวเสร็จทุกคนจะเลอให้ได้เลย จะเลอให้ได้เลยทุกคนเอ้ย มันจะออกทางเดิมมาสิ อุ้ย อันนี้สวย แจมแจมแดมแดม บัด now นั้นโดนใจ โอ้เบท60ก็ไม่มานะทุกคน เอาไงดีล่ะ จะรอดไหมอ่ะ ทุกคน ทุกคน ไม่รอดว่ะทุกคนเบ็ด60นะ เอาไงดี ก็ต้องลดหน่อยละกันนะ ถ้าไม่ลดไม่น่าจะรอดนะทุกคนนะ วินาทีนี้ <laughs> หมุนเหมือนเดิมทุกคน 50 หมุนนะ จะรอดไหมล่ะ จะรอดหรือเปล่า หน้าลิใหญ่มากทุกคนนะ ขอย่อหน้าตัวเองหน่อยละกันนะ สายย่อว่าไง ย่อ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  เออย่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 อ ฉันวนมาหาเบ็ดลูกรักนะเนี่ย เบ็ดลูกรักจะไม่รักฉันเลยเหรอ เบ็ดลูกรักจะไม่รักฉันเลยเหรอ เบ็ดจ๋า เออ ความหวังของฉัน โอ้โห เมื่อกี้ scatter ค่ะ อุ้ย อันนี้ทุกคน comeback โอ้ยไม่ comeback เท่าไหร่ทุกคน ตอนนี้ลิตามทุนอยู่นะ จะตามทันไหมจังหวะนี้ทุกคน ลิจะสามารถตามทันไหมอ่ะ comeback หน่อยสิลูก comeback หน่อยสิลูก comeback อีกทีได้ไหมอ่ะ ได้ไหมอ่ะ โอ้โห แมวมา I want แมว I want cat <laughs> cat ไม่มาว่ะทุกคน มาไหม อ่ะถ้าเข้าปั้นออกนี่แมวมาอยู่นะทุกคนมีสิทธิ์อยู่นะ อ่ะเข้าปั้นอ่ะเข้าปั้น โอ้ what the fuck นี่คือการไหลนอกนะทุกคนคูณ6นะ อุ้ยมาทุกคนตามทุนได้แล้วทุกคนนะรอดแม่332นะ รอดอยู่ รอดอยู่รอดอยู่ รอดอยู่ทุกคนรอดอยู่รอดอยู่ อ่ะยังไง เพิ่มหน่อยละกันทุกคน <laughs> เหมือนเขาให้ทุนกลับคืนมาก็เพิ่มหน่อยละกันนะ หมุนไปเลยแม่เบ็ด100ค่ะ ก็วัดใจไปเลยสิแม่ คำว่าปลอบใจตัวเองอะทุกคน ปลอบใจตัวเองก็มา ปลอบใจตัวเอง ว่าฉันมาไกลเกินย้อนไปเหนื่อยแทบไม่ไหว <laughs> อ่ะเน็ตบ้านฉันนะทุกคนไม่ไหวแล้วนะ ไม่ไหวนะทุกคน เลือกนานเกินไปไหมอ่ะเลือกนานเกินไปไหมอ่ะ เน็ตเราไม่ไหวเลยจริงๆทุกคน เน็ตเราไม่ไหวเลยอ่ะ อ่ะเคต้องเข้าแล้วช่องแรกโอ้โห โอ้โหไม่น่าจะพูดเลยทุกคนนะ ไม่น่าพูดเลยอ่ะ พูดแล้วไม่เข้าเสียใจมากไงอ่ะ เสียจุยอ่ะ เสียจุย เสียจุยนะ ก็จัดไปทุกคนอยากเข้า free game ว่ะทุกคนวันนี้ free game คือฝืดเคืองมากฝืดเคือง <laughs> ฝืดเคืองอะไรก่อน ทุกคนตอนนี้เล่นมาจะ13นาทีแล้วนะคะทุกคน17นาทีที่ฉันรอเธอ เธอคงไม่รู้ว่าต้องอดทนมาแค่ไหนอะ รอไปเถอะแม่ free game ไม่เข้ามาสักทีนะตอนนี้นะ วินาทีนี้นะ อ่ะแมว3ตัวฟาดไปนะทุกคนนะ แจมแจมไป อ่ะกระโดดมากกว่าทุนนิดนึงนะคะทุกคนตอนนี้นะ ทุนวันนี้คือเยอะนะทุกคนแต่ไม่ได้เรื่องเลยนะแม่นะไม่ได้เรื่องเลยค่ะ มีเกิร์ส ยังไงอันนี้อันนี้ อันนี้อันนี้อันนี้ทุกคน อันนี้อีกอันนี้อีก ยังไงก่อน อันนี้อีกสวยงามทุกคน very good โอ้โห มันต้องอย่างนี้ดิ ทุกคนมันไม่เข้า free game เลยนะอันนี้คือแบบแตกนอกล้วนๆเลยอะ ลิเลยต้องเพิ่ม bet มา bet สูงเลยนะทุกคนอ่ะสวย จำเป็นจะต้อง bet สูงขึ้นมาทันทีอ่ะเอเข้าหน่อยลูก บักเอ โอ้โห อ่ะทุกคนลีขอ ยังไงดีเพิ่มอีกนิดนึงแล้วกันทุกคนนะเบ็ด200เลยแล้วกันนะ หมุนไปสัก50หมุนทุกคน ได้มาครึ่งต่อครึ่งแล้วนะทุกคนนะแต่ก็ยังไม่หยุดนะความโลภเข้าสิงอีกแล้ว ความโลภเข้าสิงอีกแล้ว เอ้ยแต่ว่า วันนี้รู้สึกว่า แมวทุกคน Lucky Neko นะ free game ไม่เข้าเลยนะทุกคนนะก็ เหมือนแบบแตกนอกนะ จริงๆอะเนี่ย แตกนอกของจริง นี่คือแบบไม่ได้เข้า free game เลยนะคะทุกคน แตกนอกล้วนๆเลยนะทีนี้ณเวลานี้ ยังไง เริ่มเลย เริ่มเลยทุกคน เบ็ด200นะ เชื่อว่ามันต้องแตกอีกนิดนึงอ่ะทุกคน ลิเชื่อแบบนั้นนะ เชื่อว่ามันต้องแตกอีกนะ เฮ้ย bet 200โดนดูดว่ะทุกคนไม่เป็นไรทุกคนเพิ่มขึ้นอีกเลย ไปข่าว bet วัดใจ แม่ bet 400วัดใจนะทุกคนนะ หมุน auto 50หมุนเหมือนเดิมนะคะทุกคน จะรอดไหม จะรอดหรือเปล่า จะรอดไหมจะรอดหรือเปล่า ต้องรอดสิ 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 อือหือ What the fuck What the fuck What the fuck ของจริงทุกคน โอ้โหตาแตกทุกคนอันนี้ สวยงามนะ คือแบบแตกช็อตนอกคือแบบเจ็บมากอะทุกคนลิต้องแบบเพิ่ม bet นะ แต่ก็ต้องยอมนะทุกคนวัดใจหน่อย <laughs> วัดใจหน่อยละกันนะ bet 400ตอนนี้คือวัดใจสุดๆทุกคนนะ มาค่ะแม่ วู้ อุ้ย สรุปโดนแมวดูดทุกคน ไม่เป็นไร ยอมค่ะยอม comeback หรือเปล่า comeback หรือเปล่าว้าว comeback ว่ะทุกคน comeback แบบงงๆว่า ไหลไหม10เข้าก็คือไหลนะไม่เคก็ได้มา โอ้ยเข้าบ้านทุกคน very good very good very good ณตอนนี้คือเชื่อมอะไรก่อนถ้า10เข้าโอ้ไม่มีอะไรเชื่อมเลยเสียดายมาก เกือบแล้วทุกคนนะอีกนิดนึงนะ อีกนิดนึงจริงๆทุกคน โว้เน็ตบ้านฉัน โอ้ย พอค่ะแม่พอดีเลยพอดีเลย จบสวยเลยทุกคนอ่ะยังไม่จบค่ะแม่ อ่ะสวยเลยแม่พอดีเลย พอดีเลยค่ะแม่อะ โอเคนะคะสำหรับ Lucky NEKO วันนี้นะคะก็ทั้งหมดทั้งมวลแล้วก็ได้กำไรนะทุกคนนะ <laughs> เกือบจะไม่รอดแล้วเหมือนกันนะแมวมัน comeback แตกนอกนะทุกคน free game ไม่เข้าเลยนะทุกคนนะวันนี้ <laughs> ไม่เข้าเลยไม่แบบ ไม่มีเอ๊ะเอ๊ะเข้ามาทุกคนไม่มีเลยนะ free game ก็ได้กำไรประมาณ 11,000 นะคะทุกคนอ่ะ ก็ใครที่ชอบเกมนี้ก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะ Lucky NEKO นะคะเพื่อนๆส่วนใครอยากจะเล่นค่ายเดียวกันก็กดที่ลิงก์ด้านใต้คลิปนะคะหรือว่าไป search หาใน Google นะที่ Mega Game 65 นะคะเพื่อนๆก่อนจากกันไปนะคะฝากกดติดตามช่องสำรองด้วยนะคะเพื่อนๆนะก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะทุกคน ก็เจอกันเกมหน้านะคะเพื่อนๆนะ บุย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 